ค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแม่หมอนะคะ คลิปนี้เป็นเลือกไพ่เสี่ยงทายค่ะ เลือกไพ่เสี่ยงทายคลิปนี้เราจะมาดูว่าโควิด -19 เข้ากับเหตุการณ์เหลือเกิน แต่ว่าเราก็จะมาดูค่ะ เพราะมันดูดวงได้นะแม่หมอทำได้นะคะ <laughs> โดยการดูดวง จะดูยังไงเราไม่ดูหรอกว่าจะเป็นไม่เป็นติดไม่ติดเราไม่ดูแบบนั้น แต่เราจะดูว่าโควิด -19 เราจะรอดอย่างไร ใช่ไหมเราจะรอดยังไง เราจะรอดแบบไหน เราจะเอาตัวรอดได้ยังไง นั่นน่ะสิ เราก็อยากจะรู้ว่าเราจะเอาตัวรอดได้ไง แล้วคุณเป็นคนที่จะเอาตัวรอดแบบไหน คุณเนี่ย คุณนั่นแหละจะเป็นคนที่เอาตัวรอดจากไอ้โควิด -19 เนี่ยไอ้คุณไวรัส สายพันธุ์ใหม่ของเราเนี่ยที่เราเจอกันอยู่ตอนนี้ที่แบบระบาดระบาดระบาดระเบ้อเหลือเกินตอนนี้ เราก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง แต่ไพ่รู้และหมอก็อยากจะรู้ว่าคุณจะรอดยังไง ฉะนั้นชัดเจนค่ะ และไพ่เสี่ยงทาย คุณมีไพ่3กองคือ นี่เลย1 1 2 และ 3 ฉะนั้นเลือกไพ่เสี่ยงทายของแม่หมอ มีไพ่3กองนะคะ คุณตั้งจิตอธิษฐานค่ะนิ่งๆเลยค่ะว่าคุณจะรอดได้อย่างไร คุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละที่จะรอดได้แบบไหน เพราะเราจะไม่ถามว่าเป็นหรือเปล่า มันไม่จำเป็น มันไม่จำเป็น เราจะรอดมากกว่า เราจะรอดค่ะ เชื่อไหมหมอ เราจะรอดได้ยังไง นั้นมีไพ่3กอง 1 2 3 1 2 3 คุณเลือกค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ เปิดรับพลังงานดีๆ แล้วคุณก็เลือกค่ะ 1 2 และ 3 นะคะ ถ้าเลือกไม่ทันคุณกดหยุดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวคุณมาฟังคำทำนายได้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่เสี่ยงทายกัน แล้วก็จะดูกันว่าโควิด -19 พี่เขา เราจะรอดได้ยังไง พี่เขามาหาเราแล้ว เราก็จะต้องระวังตัวเอง เราก็จะต้องดูแลตัวเองกันอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราจะดูแลตัวเองกันแบบไหนดี แล้วคุณน่ะเป็นคนที่จะรอดได้แบบไหน แล้วคุณเป็นคนยังไงที่แบบ เฮ้ย ทำไงคุณรอด 1 2 3 นะคะ เลือกแล้วใช่ไหม มากองที่1เลยค่ะ กองที่1นะ คุณรู้ตัวเลยว่าคุณเป็นคนที่แบบดูนิ่งมากกับเหตุการณ์นี้ คุณดูแบบชิลเลย คุณดูแบบ คุณมีความพร้อมอ่ะ คุณอุดมสมบูรณ์ คุณดูดี แล้วคุณก็ดูแบบ ดูเหมือนไม่ตื่นเต้นนะ แต่คุณแอบระวัง แอบมอง แล้วคุณแบบ เฮ้ย มันมาหรือยังวะ มันใกล้เราเปล่าวะ อะไรเงี้ย ทั้งๆที่คุณเองเนี่ยเป็นคนที่แบบ โอเค สุขภาพคุณมีความสุ่มเสี่ยงเรื่องของภูมิแพ้มากเลย คือร่างกาย การป่วย การเจ็บ สุขภาพภูมิแพ้อะไรเงี้ย คุณมีปัญหา แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบร่างกายคุณอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ แต่คุณไม่ได้ตื่นเต้นกับเรื่องนี้เลยนะ ฉะนั้นคุณไม่ใช่คนที่ตื่นตูม คุณเป็นคนที่แบบดูนิ่ง ดูใจเย็น แต่คุณมอง คุณตามข่าว แล้วคุณศึกษาแบบรู้จริง ฉะนั้นด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบศึกษาแบบรู้จริง คุณก็แบบอ่ะของหมอของอะไรบทความ แล้วคุณเป็นคนที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา แล้วคุณเป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้ คือแบบว่าคุณก็รู้มาตั้งแต่ต้นแล้วแหละว่าเหตุการณ์เป็นยังไง คุณค่อยๆตามข่าวตามเหตุการณ์ คุณดูว่าคุณหมอว่าไง คุณดูว่าสถานการณ์ว่าไง สาธารณสุขว่าไง คุณตามเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์จริงๆ คุณไม่ได้หลงกระแส คุณ เขาเรียกว่ามีสติมากนะคะฉะนั้นด้วยความที่คุณเป็นคนมีสติมากคุณมีพื้นที่ที่มันควบคุมได้อยู่แล้วฉะนั้นคุณเป็นคนที่อยู่ในบริเวณที่มันปลอดภัย สถานการณ์แวดล้อมมันอาจจะทำให้คุณแบบจินตนาการไปได้เยอะแยะก็จริงแต่ตัวคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ชัดเจนแล้วคุณเป็นคนที่มีพื้นที่ที่แบบปลอดภัยอ่ะนั่นแปลว่าพื้นที่ที่คุณอยู่อ่ะมันไม่เสี่ยงมันไม่เป็นอะไรคุณก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันก็ดูไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยๆอ่านข่าวตามข่าว แต่คุณเป็นคนที่ตามข่าวแบบคนที่รู้จริงตามข่าวแบบคนที่มีแบบเขาเรียกสติปัญญาในการตามข่าวคือไม่ได้โหนตามกระแสไม่ได้อะไรคือคุณคนค่อนข้างมีสติในการตามข่าวฉะนั้นสิ่งนี้มันทำให้คุณแบบ ระมัดระวังและคุณก็อยู่ในพื้นที่ที่ไม่เสี่ยงคุณก็รอบคอบและคุณก็เริ่มจะแบบโอเคอาจจะมีการเตรียมพร้อมเรื่องของความอยู่อาหารการกินความอุดมสมบูรณ์มันก็ทำให้คุณแบบเตรียมเรื่องของ การก็เรียกกักตุน เรื่องของอาหารการกินอะไรบ้างแต่มันมีความชิลนะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่หนึ่งบอกเลยว่าชิลมากกับเหตุการณ์นี้แล้วคุณยังอิสระคือบางทีก็ อาจจะยังแบบไปนู่นไปนี่ได้อะไรเงี้ยโดยที่คุณไม่รู้สึกกังวลอะไรกับตรงนี้แล้วมันก็รอดเพราะความที่คุณแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ก็รู้สึกว่ามันคือโรคภัยไข้เจ็บรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดูแลได้รักษาได้หาหมอได้เหมือนป่วยเราก็ไปหาหมอป่วยเราก็ไปหาหมอป่วยแล้วเราก็รักษาแค่นั้นเองคุณไว้วางใจหมอไว้วางใจโรงพยาบาลหมายความถึงว่าคุณอาจจะแบบเป็นคนที่ติดตามข่าวสารจากที่เชื่อในสิ่งที่คุณหมอพูดสื่อที่ออกมาอะไรเงี้ยคุณก็เลยเป็นคนที่รอดด้วยสติของคุณเองและความชิลของคุณคือแบบคุณไม่ซีเรียสกับมันอะคุณก็มองมันเป็นแค่โรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บโรคหนึ่งแค่นั้นเองซึ่งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนที่เลือกกองที่หนึ่ง รอดสบายๆ มาเราก็มาดูกองที่2กันบ้างนะคะ กองที่2เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามีความแบบเป็นนักวางแผนสุดๆฉะนั้นกองที่2เนี่ยจะเป็นคนที่มีไหวพริบเป็นคนวางแผนเป็นคนที่แบบคิดเร็วตัดสินใจไวอาจจะดูแบบตื่นตูมนะตื่นตูมแต่ไม่ถึงกับแบบว่าโวยวายฟูมฟายอะไรก็จะเป็นคนที่แบบดูแบบเฮ้ยจะต้องทำแบบนี้แล้วนะทุกอย่างมาขั้นนี้นะดูคิดดูกังวลแล้วเป็นนักวางแผนใช่ไหม step นี้มาแบบนี้ขั้นนี้มาแบบนี้คือเนี่ยคือคนกองที่2คนที่เลือกกองที่2ก็จะเป็นคนที่แบบทุกอย่างมี step มีขั้นตอนมีการคิดมีการคำนวณรวมถึงการกักตุนคุณจะเป็นคนที่แบบจะต้องแบบเตรียมความพร้อมจะต้องมีแผน1แผน2ให้กับตัวเองคุณอาจจะรู้สึกกดดันเพราะว่าสภาพแวดล้อมพื้นที่เหตุการณ์ของคุณมันทำให้คุณต้องระแวดระวังตัวเองแล้วก็รอบคอบมากขึ้นเพราะคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยงคนวันไม่ใช่คนวันขอโทษคนเลือกกองที่2เนี่ยจะเป็นคนที่แบบอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่ในจุดที่มันดูอันตรายคุณก็จะพยายามออกไปไหนให้น้อยเดินทางให้น้อยติดต่อสื่อสารให้น้อยเพราะพื้นที่ที่คุณอยู่มันสุ่มเสี่ยง แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบ เขาเรียกมีไหวพริบเนาะคุณก็จะ ค่อนข้างจะมีวิธีการมีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดกับตัวเองเข้มงวดต่อการดูแลและป้องกันฉะนั้นคุณเนี่ยแบบว่าโอ้โหอุปกรณ์พร้อมพรั่งเรียกว่าอ๋อทุกอย่างมีหมดเจลสเปรย์อ๋อแม้กระทั่งหยูกยาเรียกว่าถ้ากินป้องกันได้นี่ซัดเข้าไปหลายเม็ดแล้วเนี่ยคือก็จะเป็นดวงที่แบบป้องกันเต็มเหนียวแล้วคนที่เลือกกองที่2นะก็จะเป็นคนที่ด้วยสติปัญญาเบอร์เนี้ยนะก็จะต้องคิดไปก่อนเลยขั้นนี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดมันมาถึงตรงนี้นะฉันอาจจะต้องไปอยู่ตรงนั้นฉันจะต้องวางแผนแบบนี้ เริ่ม มีการแบบบางทีก็พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหมือนกันนะสำหรับกองที่2ก็อาจจะรู้สึกว่าโอเคสวดมนต์นี่ที่สวดมนต์แล้วนะคะกองที่2คุณสวดมนต์แล้วนะคุณสวดมนต์แล้วนะโอเคช่วยได้เพราะการสวดมนต์เอ้ยจริงๆอ่ะการสวดมนต์มันมีมาตั้งแต่แบบ คือการสวดมนต์มันช่วยรักษาโรคได้ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าจริงๆพระพุทธเจ้าทรงมีบทสวดมนต์ที่ออกอย่างโพชฌงคปริตที่ทรงสวดให้ส่วนทรงสวดมนต์นะคือแบบเป็นการรักษานะคะก็คือมันมีจริงๆนะเรื่องของการสวดมนต์ที่แบบรักษาโรคอ่ะมันมีจริงมีตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าซึ่งมันไม่ผิดแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีแต่แค่ว่ามันก็ควรจะสวดเองนะไม่ต้องไปสวดเป็นหมู <laughs> สวดเองแล้วก็ด้วยไพ่ที่ขึ้นมาตามนี้ของคนที่เลือกกองที่2นะ คุณจะเป็นคนที่ชอบกระจาย แชร์ต่อนั่นหมายถึงสิ่งที่คุณรับรู้อ่ะคุณก็จะต้องบอกต่อเฮ้ย เหมือนแบบข้อความอะไรมาข้อมูลอะไรมาคุณก็แชร์ต่อแชร์ต่อแชร์ต่อกระจายแล้วคุณจะเป็นกระบอกเสียงที่ดีด้วยนะทุกคนก็จะตื่นเต้นตามคุณตื่นตูมตามคุณ คนที่เลือกกองที่2เนี่ยนะทุนเยอะด้วยนะ ซื้ออะไรได้ซื้อป้องกันอะไรได้ป้องกันกักตุนอะไรได้กักตุนเต็มเหนียวเต็มที่ฉะนั้นโอ้โหตอนนี้ตู้เย็นเต็ม เรียกว่าของเต็มตู้เต็มห้องเต็มบ้านหมดแล้วเขาเรียกว่าไปทีก็ขนมาเต็มคันรถอันนี้จะเป็นคนที่แบบเร่งด่วนแล้วไวไวมากคือสถานการณ์อะไรมาปุ๊บคนกองที่2นี่คือแบบรับมือได้เร็วมากๆเรียกว่าเตรียมความพร้อมฉะนั้นความรวดเร็วการที่เขาเรียกความคล่องแคล่วความรวดเร็วความกระตือรือร้นความกระฉับกระเฉงความว่องไวในการเตรียมรับมือของคุณ ก็ถือว่ามันก็ทำให้คุณรอดนะเพราะอย่างน้อยโอ้โหบ้านนี้คนที่เลือกกองที่2บอกเลยบ้านนี้ เรียกว่ากักตุนสินค้าของเพียบไม่อดแน่นอนอยู่ได้กันเป็นปีอะเอาสิอะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่2ยังไงคุณก็รอดด้วยความสามารถและด้วยทุนคุณทุนดีอะทุนนะลงอย่างเดียวคือจ่ายไปซื้อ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 เตรียมสั่งมาสั่งมาทุกสิ่งอย่างให้ไหวพริบดีระดับนี้ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ได้คิดเผื่อตัวเองคนเดียวเผื่อทั้งบ้านเผื่อทั้งครอบครัวคนนั้นอยู่ตรงนี้คนนี้อยู่ตรงนั้นเช็คหมดเช็คหมดอันนี้ดีสดๆมันก็รอดด้วยความเป็นนักวางแผนของคุณนั่นแหละแล้วคุณก็เป็นคนที่เขาเรียกคิดเผื่อมากคุณก็จะเป็นดวงที่แบบ รอดด้วยความแบบกระตือรือร้นคือเรียกว่ากันไว้ก่อนดีกว่าเผื่อไว้ก่อนดีกว่าอันเนี้ยกองที่2ก็จะเป็นสไตล์เนี้ยคือแบบ คือซื้อไว้ก็ไม่ได้เป็นไรนี่ป้องกันไว้ไม่ได้เป็นไรนี่ก็จะเป็นอารมณ์นี้ก็ทำให้คุณรอดด้วยการวางแผนการป้องกันแต่รู้สึกว่าเป็นแบบว่าไอ้นี่มากเลยนะคือเร่งมากด่วนคือคนอื่นไม่ได้คนนี้ต้องได้มาคือของที่สองนี่คือแบบคนอื่นหาซื้ออ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ทุกอย่างคนอื่นหาไม่ได้คนนี้แสวงหามาได้ <laughs> ฉะนั้นเป็นคนที่แบบขวนขวายและดิ้นรนในการแบบแก้ปัญหามากสุดยอดนี้กองที่2ต้องยกให้รอดค่ะ มากองที่3บ้างว่าจะเป็นสไตล์ไหนว่าเป็นคุณหรือเปล่าคุณเป็นแบบไหนคุณเป็นแบบนี้ไหมคุณจะรอดยังไงกองที่3กองที่3เนี่ยนะคะบอกเลยว่าเป็นคนที่แบบโอ้โห เรียกว่าโทรศัพท์อยู่ในมือเลยมั้งเนี่ยฉะนั้นกองที่3เป็นนัก ติดตามเกาะติด ยิ่งกว่านักข่าวอ่ะเนี่ยยิ่งกว่านักข่าวอ่ะกองที่3เนี่ยคือคุณแบบตามสถานการณ์มากและอารมณ์คุณแม่งขึ้นลงนะแปรปรวนสุดขีดคือคุณเดี๋ยวคุณก็ตื่นเต้นเดี๋ยวคุณก็ตกใจเดี๋ยวคุณก็แบบไม่แน่ใจเฮ้ยจะยังไงเฮ้ยตายไปกี่คนป่วยไปกี่คนตรงนี้เป็นตรงไหนตรงนั้นเป็นไหนแล้วเป็นคนจิตตกมากจิตตกมากๆฉะนั้นกองที่3เนี่ยเป็นคนที่แบบกังวลและจิตตกมากๆคือ กลัวทุกเรื่องกังวลทุกอย่างเห็นข่าวความหวาดระแวงความหวาดกลัวนี่ถ้าแบบว่าย้ายบ้านหนีได้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เป็นคนที่เขาเรียกตามติดสื่อโซเชียลนี่เป็นนักท่องแบบว่ามือถืออยู่กับมือขนาดนี้ตามติดทุกข่าวสารแล้วก็น้อยอ่ะน้อยกับทุกข่าวคุณก็เลยจะเป็นคนที่มีอาการของโรคหวาดระแวงและกลัว เริ่มแบบว่าเช็คตัวเองละปวดหัวตัวร้อนฉันเป็นเนี่ยนิดเนี่ยอันนี้คือติดจากโทรศัพท์เลยนะเขาเรียกว่าโควิดติดจากโทรศัพท์เลยเนี่ยคือแบบป่วยเพราะโทรศัพท์อะป่วยเพราะตามเรื่องตามข่าวแล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่า ตื่นตูมที่สุดอะเนี่ยจอมโวยวายเลยกองที่3เนี่ยคือใครได้กองนี้เนี่ยเจอใครเลือกกองนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบตื่นตูมโวยวายหวาดกลัวระแวงกังวลไปหมดฉะนั้นกองที่3เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณต้องใจเย็นแล้วนะ <laughs> เพราะไอ้ความหวาดระแวงหวาดกลัวของคุณเนี่ยมันทำให้คุณแบบ คุณเนี่ย จะแบบอารมณ์มันทำให้คุณแย่ลง แต่ถามว่าคุณจะรอดได้ไงคุณจะรอดได้สติได้ด้วยสตินะฉะนั้นคุณต้องกลับมามีสติและกลับมาอยู่เฉยๆและกินให้อิ่มนอนให้หลับไว้นะแล้วก็วางโทรศัพท์ลงการที่คนกองที่3จะรอดคุณต้องวางโทรศัพท์ลงนะคะแล้วคุณจะรอดคุณสื่อสารให้น้อยลงคุณกลับมาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นคุณจะรอดค่ะเพราะคนที่เลือกกองที่3เนี่ยบอกเลยว่าเหตุการณ์ต่างๆสถานการณ์ต่างๆมันยังไม่ได้มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยมันยังไม่ได้เจอกับอะไรเลยแต่คุณเจอทุกอย่างในโทรศัพท์จนคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไปหมดแล้วอันนี้สิ่งที่จะทำให้คุณรอดได้คือวางไว้ค่ะ วางโทรศัพท์ไว้ค่ะแล้วคุณจะรอดนะคะ โอเคจบแล้วเลือกไพ่เสี่ยงทาย3กองชอบไม่ชอบยังไงกดคอมเมนต์มาแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนรอดนะคะรอดนะจ๊ะพวกเราทุกคนต้องรอดค่ะ